มาแล้วค่ะสำหรับกระบะนะคะใช้งานนะคะวีโก้หน้าแชมป์นะคะ วันนี้นะคะอีฟมี สอง ตัวมานำเสนอนะคะ ผ่อนเลยผ่อนเท่ากันเลยนะคะผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับนะคะเจ้าวีโก้ทั้ง สอง ตัวนี้นะคะ ทั้งสีบรอนซ์เทานะคะ แล้วก็สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ สามารถนะคะทักหาเอ็มเพจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะอีฟเอามาให้ดูนะคะ สอง ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถนะคะทักเข้ามาหาแอดมินเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวแรกเลยกันนะคะสำหรับเจ้านะคะตัววีโก้คันนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะจะเป็นนะคะ Toyota Vigo นะคะ ตัว Champ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ ลูกค้าค่ะจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า อี นะคะ ลูกค้านะ ราคานะคะ rate ผ่อนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สิบพันกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะนะคะ จะได้รถสภาพดีๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไฟของเขานะคะจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าขาไฟนี่ค่ะอาจจะแบบว่านะคะสีออกจากหมองๆหน่อยนะคะ ตามสภาพปีเลยนะคะคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้าขาแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในเรื่องนะคะของในด้านของนะคะไฟนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวเราจะทำการนะคะขัดให้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ ลูกค้าขาเราจะเคลียร์ตรงนี้ให้เลยนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าขานะกระจังหน้าของเขาจะเป็นหน้าแชมป์แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคันนี้นะคะจะได้แม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็นะคะยางก็พร้อมใช้งานกันอย่างยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็นะคะไฟเลี้ยวนะคะของเขานะคะจะอยู่ในโคมกระจกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขานะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะในท่อนบนนะ แล้วก็จะนะคะตัดด้วยสีดำนะคะ ในท่อนล่างนะคะ ลูกค้านะ ก็ถือว่านะคะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงประตูนะคะ จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ โครเมียมกันรอยนะคะ เวลาที่ว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานในการเปิดนะคะ ลูกค้าขาจะกันรอยได้ดีนะคะ ลูกค้าขาคันนี้ก็คือรองรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เปิดไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยนะคะให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Smart Cab แล้วนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ใช้งานได้อย่างปกติเลยนะคะ ลูกค้าขานะเบาะข้างในนะคะจะเป็นออกสีเบจนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าขาสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะถึงจะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ แต่ภายในนะคะดูแล้วนะคะ สภาพการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบาะนะคะของเขานะคะ ยังนะคะคงสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยชำรุดอะไรเลยนะคะ ลูกค้าขานะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เบาะนี่คือแบบว่ายังเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็นะคะสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ภายในออปชันนะคะคอนโซลกลางนะคะ ลูกค้าขานะคอนโซลกลางคอนโซลหน้าเนี่ยนะคะจะรองรับนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ลูกค้าขาแล้วก็แอร์นะคะจะเป็นแอร์แบบนะคะมือหมุนนะคะ ลูกค้านะเกียร์คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ manual แบบ ห้า speed นะคะ ลูกค้านะคันนี้นะคะจะได้กระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านด้วยกันนะคะ แล้วก็กระจกนะคะสามารถพับปรับเก็บได้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาเวลาที่ลูกค้าจอดเนี่ยนะลูกค้าก็สามารถพับเก็บกระจกได้เลยนะคะ การเวลาที่แบบว่าเกิดการเสียดสีนะคะ ลูกค้าขากระจกก็จะไม่หายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะโอเค คันนี้นะคะลูกค้านะราคาตั้งขายนะเดี๋ยวไปบอกพร้อมกับกับคันสีขาวเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะเลขผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะเดี๋ยวไปดูคันขาวกันต่อนะคะว่าคันขาวเนี่ยให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
โตโยต้าของเรานะคะมีหลายตัวด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยนะคะลูกค้าขานะจะเป็นนะคะแคบหรือเป็นสี่ประตูนะคะเรามีรองรับหมดนะคะวันนี้เราเอาแคบมาให้ดูนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vigo นะคะตัวหน้า Champ นะคะเป็นตัว Smart Cab นะคะเครื่อง สองจุดห้า แต่ตัวนี้จะเป็นตัว G นะคะลูกค้านะแล้วก็นะคะกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะโครเมียมนะคะตัดด้วยนะคะสีเทาแบบนี้นะคะสามชั้นหน้าลูกค้าค่ะแล้วก็มีนะคะสัญลักษณ์ของโตโยต้าแล้วก็หน้า Champ แบบนี้เลยสวยๆนะคะสำหรับใครที่ชอบสีขาวก็นะคะมาจับจองน้องได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นี่นะคะไฟนะคะเช่นเดียวกันนะคะจะนะคะจะมีแบบว่านะคะสีออกจะมนๆหน่อยนะคะตามสภาพการใช้งานนะคะคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะตัว G นะคะลูกค้าขานะแต่ว่านะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะเราก็จะทำความสะอาดนะคะขัดเช็ดให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าขานะแล้วก็นะคะไม่ว่าจะเป็นรอยจุดต่างๆนะคะรอยสะเก็ดหินนะคะลูกค้าขาอาจจะมีบ้างตามการใช้งานนะคะแล้วก็ถ้าเกิดในส่วนในของเอ่อเรื่องนะคะเครื่องอะไรอะไรพวกนี้นะคะลูกค้าขาจะเป็นน็อตอะไรเงี้ยนะคะบางตัวนะคะอาจจะเสื่อมสภาพนะคะเราก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงแน่นอนนะคะแล้วก็คันนี้นะคะรับประกันนะคะเช็คถ่ายของเหลวนะคะเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะคันนี้นะคะจะได้ล้อแม็กเดิมๆนะคะจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าขาแล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางนะคะพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวคันนี้นะคะก็อยู่ในโคมกระจกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะเป็นแบบโครเมียมอย่างนี้เลยนะคะตัดสีดำอย่างนี้นะคะลำตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็มีกันสาดมาให้ด้วยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะจะนะคะในด้านในด้านของประตูเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะลูกค้าขา นะ กันรอยด้วยนะคะลูกค้า อ่าสภาพคันนี้นะคะลูกค้านะสามารถเปิดนะคะแคปได้นะคะลูกค้า ตัว G นะคะลูกค้าขาภายในนะจะเป็นเบาะหนังนะคะข้างหลังนะคะลูกค้าในห้องผู้โดยสารนะแล้วก็นะคะในส่วนของห้องฝั่งคนขับเนี่ยนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าขาสีเบจนะคะแต่คันนี้ตัว G เนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะสามารถลดเสียงปรับเสียงได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะลูกค้าออปชันนะคะของเขานะคะคอนโซลหน้าของเขานะคะจะเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะได้ได้ปกติเลยนะคะแล้วก็แอร์จะเป็นแอร์แบบนะคะมือ manual มือหมุนนะคะลูกค้าขาคันนี้จะเป็นเกียร์แบบ manual แบบห้า speed นะคะลูกค้านะคะแล้วก็จะมีที่วางแขนให้ด้วยนะคะหนึ่งจุดนะคะคันนี้จะออกโทนเบจทั้งคันเลยนะคะลูกค้าค่ะออปชั่นต่างๆยังคงใช้ได้อย่างปกตินะคะ โอเคค่ะเราดูในส่วนของภายในคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังของเรื่องราคากันดีกว่านะคะว่าราคาตั้งขายคันนี้เนี่ยค่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะตอนนี้แล้วนะคะเราก็มาสรุปราคากันดีกว่านะคะว่าเจ้า Toyota Vigo นะคะตัวแชมป์ทั้งสองตัวนี้นะคะ Smart Cab เลยนะคะเครื่อง สองจุดห้า ตัว E กับ สองจุดห้า ตัว G นะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่เท่าไหร่นะคะราคาตั้งขายของของเขานะคะราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาเลทผ่อนเพิ่มต้นนะคะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะลูกค้าแต่ตอนนี้นะคะมีโปรช่วยผ่อนจากทางเต็นท์บอยรถบ้านของเรานะคะหกเดือนแรกนะคะลูกค้าผ่อนอยู่แค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขามีโปรช่วยผ่อนจากทางเต็นท์บอยรถบ้านของเรานะคะลูกค้าผ่อนสบายๆเลยนะคะแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นในช่วงหกเดือนแรกนะคะลูกค้าค่ะนะแล้วก็นะคะมีโปรที่สองคือนะคะลูกค้าสามารถนำสลิปเงินเดือนนะคะมาแลกนะคะทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงได้อีกด้วยนะคะใครสนใจโปรโมชั่นไหนนะคะก็สามารถนะคะมาจัดเต็มได้เลยนะคะลูกค้าค่ะโปรโมชั่นในเดือนตุลาคมนี้นะคะค่อนข้างที่จะเร้าใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะโปรช่วยผ่อนนะคะหกเดือนแรกนะคะหรือจะเป็นโปรนะคะสลิปนะคะมาแลกทองคำหนึ่งสลึงนะคะลูกค้าสนใจโปรโมชั่นไหนก็สามารถนะคะมาจัดได้เลยนะคะลูกค้าค่ะค่ะก่อนจากกันไปนะคะอิฟก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดการแจ้งแจ้งเตือนจากทางนะคะบอยรถบ้าน YouTube นะคะลูกค้าค่ะนะฝากติดตามด้วยละกันนะคะวันนี้อิฟขอตัวลาไปก่อนนะไปพร้อมกับเจ้า Toyota นะคะ Vigo Champ ทั้งสองคันนี้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ